แบ่งงานไม่เท่ากันเลยทำอย่างไรดี โอ้โห เป็นที่โอดครวญของน้องๆของพี่นันนะครับ โอ้โห เจอหัวหน้าอย่างนี้ทำยังไงครับ ก็จริงๆแล้ว เป็นเรื่องที่คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยคุณต้องฝึกนิสัย ฝึกวิธีการ ฝึกทักษะในการแบ่งงานเนาะเวลาเรามอบหมายงานเราไม่ใช่โยนงานอ่ะคนนี้ทำคนนี้ทำคนนี้คนนี้ทำพอเราแบ่งงานไปแล้วเนี่ยเราต้องมีการไปติดตามไป follow up งาน เพราะถ้าวันนี้เราแบ่งงานไม่เท่ากันเนี่ยหลายครั้งหลายหนเนี่ยบางคนสบายก็สบายเกิน บางคนหนักก็โอ้โหหนักแบบลากเลือดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าครับ แบ่งงานเสร็จเข้าไปตามติดนิดหนึ่งนั่นคือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราไม่ใช่ลงไปทำงานก็จริง แต่หน้าที่ของเราคือเข้าไป follow up เข้าไปคอยช่วยเหลือ เข้าไปคอย support ทีมงานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้สำหรับคนที่เป็นหัวหน้าเกือบทุกๆ คนเลยครับว่าแบ่งงานเสร็จเข้าไปตาม follow up เข้าไปให้คำแนะนำนิดนึงนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่คราวหน้าคุณแบ่งงานแล้วคุณกระจายงานเนี่ยมันจะได้สมดุลจะได้ balance สักนิดนึง อย่างน้อยๆ ให้น้องเขาอ่ะมีเวลาหายใจหายคอ นั่งคิดอะไรใหม่ ๆ บ้างก็ดีนะครับ ฝากไว้นะครับ